สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก วันนี้เป็นเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
และนี่ก็คือตารางคะแนนนะครับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับตอนนี้อันดับที่ สิบสองของตารางนะครับ ยี่สิบ นัดมี ยี่สิบสาม แต้มนะครับแล้วก็ทีมเยือนครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับอันดับที่ เก้า ของตารางนะครับ ยี่สิบ นัดมี ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ และนี่ก็เป็นรายชื่อของทีมเจ้าบ้านนะครับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับมาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับส่วนนี้ก็เป็นรายชื่อนะครับของทีมเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
และผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดครับก็เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับที่ทะเลหลวงสเตเดียมครับโดยเจ้าถิ่นสุโขทัย เอฟ ซี ก็เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดเก่ง ตรงกลางนี่ แม่มีชาตรีขอบอลอยู่แล้วกดลูกนี้ติดบล็อกครับเริ่มเกมมาถือว่าทำได้ดีเลยครับสุโขทัยครับเป็นลูกเตะมุมด้านขวาบ้างครับ
เนี่ยห้าทีแรกของเกมนี่กลายเป็นสุโขทัยนะครับที่ทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับ จังหวะนี้ก็ล็อกแล้วก็จะจ่ายกับทางจอห์นบาสโจแล้วยิงไปติดบล็อกเลยครับ
เกตแล้วครับว่าให้เติม แล้วให้มาขนานเส้นมาเอกนัทผ่านมูริโลแล้วออตตาร่ายิงติดบล็อกครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสวัสดิ์แคทต้องชมจังหวะเซฟของกิติพงษ์ภูแถวเชือกเลยครับ แล้วคนที่ต้อง ห่างออกไปเล่นก็คือจอห์นบาสโจเนี่ยครับบาสโจเปิดเข้ามาเนี่ยครับบอลเกือบถึงชาตรีแล้วอิฟซันเมโลโอ้โหแกง้างรอเลยครับแต่ว่าโดนไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังไป
ดูอีกทีครับจังหวะโยนมาจากด้านขวาจอห์นบาสโจครับโยนมาแล้วก็มงสกัดมาแล้วจังหวะนี้กะว่าจะวอลเล่เลยครับ
พัชนนท์ ให้มาเอามาดูออตตาร่าออตตาร่าเครื่องติดแล้วหยอดเข้ามาตรงกลางแล้วโขกลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอกาสโขกแดงๆของชิชนกชัยแสนสุรินทร์ครับ
ดูจังหวะของอามาดูออตตาร่าตักไปแล้วก็ขึ้นโขกจังหวะนี้โอ้โหครับมันโดนเหลี่ยมแล้วมัน สะบัดมากเกินไปหน่อยเลยครับลูกโขกของทางชิชนกนะครับ
จอห์นบาโจปั่นลูกนี้โอ้โหบอลไปชนคานครับแล้วไม่มีคนซ้ำด้วยแล้วนุกุลกิจซ้ำอีกทีบอลเหินข้ามคานไปครับเจ้าตัวนี้ยกมือไหว้เพื่อนเลยครับ
โอ้โหประตูที่ สิบห้า ในฤดูกาลนี้ยังไม่มาครับทางจอห์นบาสโจครับดูอีกทีครับลูกปั่นด้วยขวาของจอห์นบาสโจแล้วก็โค้งๆมาโอ้โหไปชนคานเลยครับ นี่ครับ ชนคานเต็มๆเลยครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ กีดี้คานยุกปั่นลูกนี้เอาหูแล้วบอลตกกระดอนตรงนั้นครับกิติพงษ์แม่รับเข้าอกไปเลยครับบอลที่ศิลาศรีกำปังก้มหน้าเปิดมาใช้กับยิปสันเมโลยังโดนดักได้แล้วขวากดลูกนี้ยังตรงตัวของธนชัยหนูราชครับ
มั่นใจสุดๆครับดูครับจังหวะเก็บตกแถวสองนะครับแล้วก็หวดจังหวะนี้ครับลูกยิงของชาตรีรัตนวงศ์ครับหวดด้วยขวาครับ จังหวะนี้ถือว่ารับได้เยี่ยมเลยครับธนชัย
เมธีครับโดนรุมสองอู้แล้วโดนวางลูกนี้ครับนกหวีดมาแบบไหนเนี่ยครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดต้องมาที่จุดเกิดเหตุก่อนครับ
โอ้แล้วต่อหน้าต่อตากล้องเลยครับจังหวะเข้าไปเตะของทางจอห์นบาสโจ้ครับนี่ดูอีกทีครับมานี่เตะแบบไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยครับบิ๊กจอนครับ
แม่คือไม่เกรงใจสีสตั๊ดสีเดียวกันเลยนะครับ
แล้วต่อหน้าต่อตา ซุ้มมานั่งสำรองนี่ของทางสุโขทัยนครราชสีมาด้วยนะครับ
เอาครับและผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดนะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับสุโขทัย เอฟ ซี ยังเสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับสุโขทัย เอฟ ซี กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ
สุโขทัยนี่อันดับสิบสองนะครับสามทีมนี้ยี่สิบสามแต้มเท่ากันนะครับส่วนอันดับสิบสี่โซนสีแดงครับเป็นสุพรรณบุรีนะครับมียี่สิบแต้มนะครับ
เดนิสมูริโลปั่นลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกหลังครับ เริ่มเกมมานาทีเศษเท่านั้นครับ
โอ้จังหวะยิงฟรีคิกลูกนี้โค้งนี่บอลจะเสียบใต้คานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดคนนี้เลยครับกิติพงศ์นี่พุ่งมาปัดไว้ได้ครับตัวโค้งซ้ายแล้วจะเสียบใต้คานครับปัดมือเดียวเลยครับ
อืมคือลูกนี้ แม่กำลังจะมุดเสียบใต้คานอยู่แล้วครับต้องชมกิติพงศ์เลยครับเอาครับเตะมุมต่อครับของนครราชสีมา กิติคันยุกปั่นด้วยซ้ายจะเล่นเสาแรกครับยังมงเคลียร์มาได้ เปิดขึ้นมาข้างหน้าแล้วมงต่อมาตวัดเข้ากลางมาอิฟซันเมโลเบิ้ลไปชาตรีแล้วล้มลงไปครับแม่เนี่ยครับ ยังไม่ได้จบครับฝั่งสุโขทัยแล้วมาอีกทีครับบอลอยู่ที่จอห์นบาโจ บาโจปั่นเข้าไปแล้วชาตรีมงมาเข้าขวาลูกนี้กดอุ้ยบอลไปชนเสาครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสุโขทัยครับ
จังหวะโยนเข้ามานะครับโอ้โหปลอนี่พลาดนะครับแล้วจังหวะตวัดเข้าไปนี่ผ่านมือของทางธนชัยไปแล้วนะครับแต่ว่าไปติดเสานี่เลยครับลูกยิงของศิลาครับ นี่ดูตวัดยิงครับโอ้โห
เปิดด้วยซ้ายจะให้กับมูรินโลติดศิลาเอาครับยังช่วยไว้ได้อ้าวเดี๋ยวผู้สินปล่อยเกมต่อเอามาดูออตตาร่ายิงลุยโอ้โหครับแม่เป็นปลายมือของกิติพงศ์ครับ
ดูอีกทีครับจังหวะเสียบอลครับแล้วก็ฉกมาได้ออตาร่ากดด้วยซ้ายครับแล้วบอลถ้าไม่ปัดนี่วิถีนี่เข้ากรอบเหมือนกันครับลูกยิงออตาร่าครับ
แล้วทางขวาเติมมาแล้วศิลาศรีกำปังคนเดิมล็อกลูกนี้ย้อนกลับมาชาตรีรัตนวงศ์ยิงด้วยขวาเน้นตรงกรอบโอ้โหเนี่ยครับรับกระชอกด้วยครับธนชัยครับ ขานยุกเปิดเข้ามาอุ้ยแล้วขึ้นโขกคนเดียวเลยครับแม่เนี่ยครับแต่ว่าบอลข้ามคานไปครับ
ถ้าพวกเขาอยากลุ้นพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้ต้องเก็บสามแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดได้แต้มเดียวก็จะตาม แปดแต้มด้วยกันนะแต่ก็นี่มีใบเหลืองเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งใบนะครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะเข้าไปโอ้โหสกัดใส่ผู้เล่นนี่ เป็นสันติภาพอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เรียกใบเหลืองให้กับทีมได้นะครับคนที่ได้ใบเหลืองไปนี่เป็นณัฐพงษ์สายริยาคนนี้เลยครับถือว่าไม่ค่อยได้ลุ้นเลยครับทางฝั่งของนครราชสีมาทีมเยือนครับ
เอาครับเปิดมาลูกนี้ก็โดนมงดักได้ครับแล้วเกมสวนของฝั่งสุโขทัยโอ้โห แม่อุ้ยแล้วเป็นใบเหลืองที่สองไปเลยครับโอ้โหครับ
โอ้โหนี่จังหวะที่ไปเบรกใส่ทางสันติภาพเลยครับ
โอ้โหคือสันติภาพลงมานี่ความคล่องความเร็วเนี่ยครับคือเรียกฟาวล์ให้กับสุโขทัยได้หลายจังหวะนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือณัฐพงษ์สายริยาครับ
ณัฐพงษ์สายริยาไม่รอดครับโดนใบเหลืองใบที่สองไล่ออกไปนะครับ
นะครับบอลของนครราชสีมาเคอแรนเปิดมาให้กับมูริโลโอ้โหยังปัดได้ครับกิติพงษ์แม่คนน้อยกว่าครับแต่มีโอกาสเกือบลุ้นเหมือนกันครับสำหรับนครราชสีมาแล้วดูเกมสวนของสุโขทัยมาแล้วครับจอห์นบาโจ บาโจครอสไปตรงนี้พักอกตรงนี้อิฟซันเมโลแม่มาเคลียร์เลยครับทัชนนท์ครับคือพอบอลแรกปุ๊บจับยาวโดนอัดเคลียร์ไปเลย คือนครราชสีมาก็ถอยไปรับกันแน่นแล้วครับเดชาวางตรงนี้อุ้ยแล้วรับมา จอห์นบาโจตวัดลูกนี้ยังมงเคลียร์มาได้ครับ แล้วจอห์นบาโจอีกทีเปิดอีกทีติดบล็อกเอาแล้วครับเป็นลูกเตะมุมทางขวาของสุโขทัยครับคือตอนนี้ทดครบสามนาทีไปแล้วด้วยนะครับโอ้โห จอห์นบาโจเปิดเล่นเสาแรกอุ้ยแล้วโขกเข้าไปครับแม่เนี่ยครับยังมามงช่วยเกมรับไว้ได้ครับ แล้วผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ทะเลหลวงสเตเดียมครับแม่เป็นเกมที่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ